สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเรื่องกรรมเรื่องที่2นะคะ ของผู้เล่าเองนะคะ ก็จะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะคะ สลับกันไปกับชีวิตประจำวันในเมืองอังกฤษนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ ดิฉันได้แต่งงานกับตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะ ที่จังหวัดหนองคายค่ะ แล้วก็วันแต่งงานเราก็ไปทำพิธีที่หมู่บ้านของดิฉันนะคะ สามีก็อยู่ที่จังหวัดค่ะ อยู่ที่จังหวัดหนองคาย อยู่ที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาต้องออกลาดตระเวนนะคะ 15 วันถึงกลับเข้ามาครั้งหนึ่ง และช่วงแต่งงานใหม่ๆ ดิฉันก็ยังไม่กล้าย้ายไปอยู่กับเขานะคะ เพราะว่าจะต้องอยู่ที่ห้องพักคนเดียว เวลาเขาออกไปปฏิบัติราชการพิเศษนะคะ ค่ะ หน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือนปภ.นี่นะคะ เขาก็จะมีผู้กองเป็นหัวหน้านะคะ ก็จะนำลูกน้องนะคะ ก็คือตำรวจทั้งหลาย 36 นายในสมัยนั้นนะคะ ออกไปปฏิบัติราชการตามป่าเขาลำเนาไพรที่มีคอมมิวนิสต์อาศัยอยู่นะคะ บางครั้งก็เกิดการปะทะนะคะ แล้วก็มีการสูญเสียนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของแนวหน้าที่ปกปักรักษาประเทศชาตินะคะ ตอนนี้มาเล่าถึงเรื่องกรรมเลยดีกว่านะคะ เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าดิฉันมีท้องนี่แหละค่ะ ตั้งท้องนะคะ ไม่ใช่มีท้อง แล้วพอดีก็อยากจะกินโน่นกินนี่แปลกๆเข้าทุกวันนะคะ ในที่สุดก็สามีก็ต้องหามาให้จนได้กินในที่สุดนะคะ ได้กินทุกอย่างที่อยากจะกินนะคะ เพราะว่าเป็นลูกคนแรกและเขาก็กำลังเห่อค่ะ ก็เลยตามใจทุกอย่างนะคะ ค่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าวันหนึ่งนะคะ ดิฉันก็เดินไปที่หลังบ้านนะคะ ของพ่อแม่ก็มองขึ้นไปเห็นรังนกพิราบนะคะ ที่มันมาทำรังอาศัยอยู่ที่เรือนหลังเล็กๆนะคะ ที่หลังบ้านพ่อกับแม่จะมีเรือนนกพิราบค่ะ มันมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ดิฉันได้ไปยืนมองอยู่ครู่หนึ่งนะคะ และความคิดที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในตอนนี้เนาะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ในตอนโน้นค่ะ ก็นึกอยากจะกินลูกนกพิราบนะคะ ทอดกระเทียมพริกไทยขึ้นมาอย่างแรงนะคะ ตัวใหญ่ๆดิฉันไม่นึกอยากจะกินนะคะ อยากจะกินตัวเล็กๆ ตัวที่มันยังมีขนนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ ความคิดที่ชั่วอย่างนี้ก็เกิดขึ้นใน สมองนะคะ ตอนนั้นแล้วก็พยายามจะมาเล่านะให้สามีฟัง ตอนแรกๆสามีก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะ เขาก็คัดค้านอยู่ว่ามันจะบาปนะคะ แต่ว่าดิฉันก็อยากจะทำบาปมั้งตอนนั้นก็ไม่รู้เป็นยังไงไม่ยอม อยากจะกินให้ได้นะคะ ในที่สุดเขาก็ต้องไปจับลูกนกพิราบนะคะ มาทำอาหารทอดกรอบกระเทียมพริกไทยให้ดิฉันได้รับประทานค่ะ เวลานั้นนะคะมันเป็นอะไรที่ถูกใจและก็อร่อยแล้วก็มีความสุขมากนะคะ ไม่ได้รับประทานครั้งเดียวค่ะ ต่อมาดิฉันยังบอกให้เขาไปจับลูกนกมาทอดให้กินอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็น2รอบ3รอบค่ะ จากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ดิฉันก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ จนกระทั่งคลอดลูกนะคะ ลูกก็จนโตก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าความระหองระแหงในครอบครัวก็เริ่มจะเกิดขึ้น เพราะว่าสามีของดิฉันนี่เขาชอบดื่มนะคะ ดื่มเหล้าเยอะๆนะคะ พวกนักรบนะ แล้วก็ดื่มเหล้าเคล้านารีนะคะ ดื่มแล้วก็ไปเที่ยวผู้หญิงประมาณนี้ค่ะ ชีวิตตอนนู้นนะคะ ดิฉันลืมเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะคลอดลูกนะคะ เราก็ได้ย้ายมาอยู่ที่กองร้อยนะคะ กองร้อยก็คือมีบ้านพักข้าราชการตำรวจเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันก็ย้ายมาอยู่กับสามี เพื่อที่จะมาอยู่ในตัวจังหวัดนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะสะดวกในการคลอดลูกที่โรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ เหตุการณ์ก็ผ่านมานะคะ ชีวิตในครอบครัวก็ไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าสามีเที่ยวดื่มแล้วก็ติดผู้หญิง แต่ก็ไม่ได้ไปจริงจังกับใครก็จริง แต่ว่ามันก็สร้างความเจ็บปวดนะคะ ในผู้หญิงด้วยกันจะรู้ดีค่ะว่าเวลาสามีนอกใจแล้วเราจะรู้สึกยังไง เมื่อมีปัญหาเยอะขึ้นนะคะ เราก็ทะเลาะกัน แล้วก็เลิกกันนะคะ เลิกกันไปกี่ครั้งนะคะ ก็จะเลิกกันในที่สุดนะ ใช้ชีวิตแบบยุ่งยากมากมายเลยนะคะ ตอนนั้น จะเล่าย่อๆให้ฟังแค่ว่าชีวิตในครอบครัวมีปัญหาเยอะมากนะคะ สามีก็ชอบไปทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนนะคะ ก็ดื่มเหล้าเมาแล้วก็ไปมีเรื่องนะคะ ชกต่อยกับเพื่อนเป็นประจำนะคะ จำได้ว่าเราเลิกกันนะคะ เลิกกันแล้วก็มาคืนดีกัน เลิกกันแล้วก็มาคืนดีกันประมาณ 4 ครั้งนะคะ ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 4 ดิฉันก็ได้ตัดสินใจ หย่าขาดจากสามีนะคะ เลิกกันก่อนเขาไม่ได้ยอมหย่าแต่ก็ เราก็แยกกันอยู่นะคะ ดิฉันก็ไปแอบซ่อน อยู่ที่ โรงงานนะคะ ไปทำงานโรงงานที่แถว สมุทรสาคร เพราะถ้าหากว่าอยู่กับบ้านนะคะ อยู่ที่บ้านพ่อแม่เขาก็จะมาตาม แล้วดิฉันก็จะใจอ่อน เพราะว่า ดิฉันจริงๆแล้วเป็นคนรักครอบครัวมากนะคะ ไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกนะคะ ก็อดทนกับเขา มาเรื่อยๆค่ะ จนในที่สุดก็ เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่า เราหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง สามีก็ติดผู้หญิงแล้วก็ ออกจากราชการนะคะ ในที่สุด ก็ไม่มีอะไรเหลือ ดิฉันก็ ไม่ได้ทำงานก็เลี้ยงแต่ลูกนะคะ เลี้ยงลูก2คน ตอนนั้นเรามีลูก2คนแล้ว คนโตก็อายุประมาณ8ขวบนะคะ ตอนนั้นแล้วคนเล็กก็เพิ่งจะ 2-3 ปีเอง ยังไม่ถึง3ปีดีเลยค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจเลิกนะคะ ดิฉันก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขา อยู่กันประมาณ8ปีเลยค่ะ แล้วก็ เขาไปไหนออกจากราชการแล้วดิฉันก็ตามเข้าไปทุกที่นะคะ ไปลำบากลำบนด้วยกันจนในที่สุดเราก็ไปไม่รอด ก็ถึงยอมรับว่าเราต้องเลิกกันในที่สุดนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ถ้าดิฉันไม่ไปทำงานไปแอบซ่อนตัว สามีก็จะตามมารบกวนนะคะ แล้วก็ขู่ฆ่า ในที่สุดดิฉันก็ต้องทิ้งลูก2คนไว้กับพ่อกับแม่นะคะ ลูกยังเล็กมากตอนนั้นน่ะ ลูกคนเล็กน่าจะเพิ่ง2ปีครึ่ง แล้วก็ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ดิฉันก็ได้ทิ้งไว้กับแม่นะคะ และน้องสาวที่บ้านเพื่อที่จะไปซ่อนตัว แล้วก็ไปอยู่กับญาติของ น้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ ญาติสามีเขาที่เขาแต่งงานแล้วไปมีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เขาก็แนะนำงานทำงานโรงงานนะคะ ทอผ้าสมัยก่อนนะคะ เรื่องนี้มันนานมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นกรรมที่ ฝังใจนะคะ ฝังใจ ดิฉันก็ไปใช้ชีวิตทำงานโรงงานแล้วก็ได้แต่ส่งจดหมายไปถามพ่อแม่เรื่องลูก เรื่องเต้าอยู่ที่บ้านนะคะ พ่อแม่ก็จะบอกให้ระวังตัวอยู่เสมอ เพราะว่าพ่อของเด็กก็จะตามไปรบกวนพ่อกับแม่ของดิฉันนะคะ แล้วก็บางทีก็แย่งเอาลูกไปนะคะ แย่งเอาลูกไป บังคับให้ลูกขึ้นรถไปกับตัวเองนะคะ ลูกก็ร้องไห้เมื่อก่อนนะคะ เป็นอะไรที่น่าสังเวชใจค่ะ เพราะเขาเป็นบ้าดื่มเหล้าไปแล้วนะคะ ตอนโน้นเขาก็เอาลูกทั้งสองไปทิ้งให้พี่สาวเขานะคะ และพี่สาวเขาก็จะส่งจดหมายมาที่บ้านของดิฉันบอกว่าลูกอยู่ที่นี่ที่นี่นะคะ พ่อกับแม่ของดิฉันก็จะได้ส่งข่าวไปหาดิฉันที่กรุงเทพนะคะ ตอนนั้นก็ต้องมาตามลูกกลับค่ะ โชคดีที่ไม่เจอกับเขานะคะ ก็เป็นอะไรที่วกวน ชีวิตมีแต่ปัญหาและความเศร้าซ่อนในจิตใจนะคะ เพราะว่าคิดถึงลูกนะคะ ลูกก็ยังเล็กมาก ทุกอย่างตอนนั้นก็ต้องอดทนเป็นที่สุดนะคะ พอกลับไปเยี่ยมลูก 2-3 เดือนครั้งก็ลูกก็ร้องไห้ตามนะคะ ลูกก็กอดไว้แน่นไม่ยอมปล่อยนะคะ ก็เป็นภาพอะไรที่สะเทือนใจ สะเทือนความรู้สึก สมัยก่อนโน้นนะคะ ก็จะมีแค่รถทัวร์จากกรุงเทพถึงหมู่บ้านที่ดิฉันอยู่นะคะ กลับไปบ้านแต่ละทีดิฉันก็จะนั่งร้องไห้ จากขึ้นรถนะคะ ร้องไห้ไปจนถึงโคราช เพราะว่าตอนนั้นจิตใจของดิฉันยังไม่เข้มแข็งเหมือนตอนนี้นะคะ เป็นคนจิตใจอ่อนแอมากเมื่อก่อน เป็นคนขี้แยนะคะ ค่ะ ก็ไม่อยากจะบรรยายถึงความเศร้านะคะ พูดให้ฟังย่อๆนะคะว่าแม่กับลูกก็ต้องคิดถึงกันมากอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ดีแต่ว่าดิฉันตอนนั้นทำงาน 12 ชั่วโมงนะคะ วันหนึ่งทำงาน 12 ชั่วโมง เลิกงานก็เหนื่อยมาก แล้วก็บางทีก็นอน ก็ไม่มีเวลาคิดมาก แต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่คิดถึงคิดตลอดนะคะว่าต้องเก็บเงินให้ได้ เพื่อที่จะได้กลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ และก็คิดว่าเวลานั้นสามีเก่าของดิฉันก็คงจะไปมีคนอื่น แล้วก็จะไม่มายุ่งกับชีวิตของดิฉันอีก ค่ะ หลังจากที่เราเลิกกันนะคะ 7 ปีผ่านไปนะคะ ดิฉันก็ล้มลุกคลุกคลานทำงานหาเงินส่งมาให้ทางบ้านเลี้ยงลูกนะคะ ลูกก็เริ่มจะโตขึ้นค่ะ ตอนนั้นดิฉันก็ ได้ ขออนุญาตลูกแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีคนมีฐานะดีนะคะ เขามาขอแต่งงานแล้วก็จะรับผิดชอบชีวิตนะคะ ส่งเสียลูกให้เรียนหนังสือค่ะ ก็เลยตัดสินใจแต่งงานอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นดิฉันกลับมาอยู่กับลูกแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านได้ปีหนึ่งก็ ไปทำงานเป็นครูสอนเด็กนะคะ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ก็ทำให้มีรายได้มาพอดูแลลูกได้ค่ะ เงินเดือนก็ใช้เดือนชนเดือนนะคะ แต่ดิฉันก็ทำขนมขายให้เด็กๆด้วย แล้วลูกก็เอาไปขายช่วยที่โรงเรียนของลูกด้วยนะคะ ก็เป็นชีวิตที่อยู่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีเงิน คือไม่มีเงินมากมาย ไม่มีเงินพอที่จะเก็บไว้ให้ลูก เรียนหนังสือเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ ถึงได้ตัดสินใจแต่งงานนะคะ ก็ได้มาอยู่กับลูกแค่ปีเดียวนะคะ ก็แยกจากลูกอีกแล้วนะคะ เพราะว่าแต่งงานแล้วดิฉันก็ต้องไปอยู่ที่บ้าน ของ ผู้ชายนะคะ ของสามี ลูกก็กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ ตอนนั้นก็ เริ่มจะเข้าใจนะคะ เริ่มจะเข้าใจแม่มากขึ้น ดิฉันจะสอนลูกเสมอนะคะ ว่าให้เป็นคนดีแล้วก็เอาตัวรอด อยู่ในสังคมให้ได้โดยไม่มีปัญหานะคะ ดิฉันจะสอนคำนี้จนลูกจำขึ้นใจเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันแค่ไหนนะคะ ดิฉันก็จะเขียนจดหมายถึงลูกตลอดนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นมันไม่มีโทรศัพท์มือถือเหมือนทุกวันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ส่งเสียเงินให้ลูกนะคะ ทุกๆเดือนให้น้องสาวดูแลลูก เลี้ยงลูกให้นะคะ จนลูกคนโตจบมัธยมปลายนะคะ แล้วลูกคนเล็กก็ เริ่มจะ เข้ามัธยมนี่แหละ ดิฉันจำได้ แล้วก็ดิฉันก็ได้ย้ายลูกทั้งสองมาอยู่ด้วยนะคะ ก็ปรากฏว่า ลูกสาวของดิฉันคือเขาไม่ชอบพ่อเลี้ยงนะคะ เพราะว่า สามีใหม่นี่เป็นคนจีนแล้วก็เคร่งครัดนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างต้องมีระเบียบหมด ความคิดก็ขัดแย้งกันนะคะ เราก็จะทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ บ่อยๆ ในที่สุดนะคะ ดิฉันตัดสินใจเลิกกับสามีคนที่สองนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีปัญหากับลูกดิฉันมาก เขาก็รู้อยู่ว่าดิฉันรักลูกมาก แต่เขาก็ยัง ทำตามอะไรเราไม่ได้สักอย่าง คือคนรวยๆนี่นะ เวลามาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วจะเห็นนิสัยที่แท้จริงของเขานะคะ เพราะว่าเขา จะรักแต่เราคนเดียว ไม่รักลูกเราเลย มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะจุดประสงค์ที่แต่งงานอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อที่จะมีฐานะที่ดีขึ้น เพื่อที่จะช่วยส่งเสียลูกเรียนนั่นเองค่ะ ค่ะเรื่องมันก็จะมีอีกประมาณ1คลิปนะคะ คลิปนี้ก็ยังไม่จบค่ะ เพราะเรื่องของเรื่องมันสอดคล้องกับกรรมที่เราทำกันไว้นะคะ ก็เลยอยากจะเล่าต่อใน EP 2 นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ต่อ EP 2 นะคะ สวัสดีค่ะ